ไปแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูจุดที่ต้องแวะเมื่อมาจันทบุรีใครที่มีแผนไปเที่ยวจันทบุรี save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยที่ใครยังไม่มีแผนมาแถวนี้ก็ดูคลิปนี้เก็บเอาไว้มาเที่ยวทริปด้วยกันผมจะพาไปหาดคุ้งวิมานแล้วก็เนินนางพญาที่เขาว่ากันว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งตามมากันเลยคือจันทบุรีเป็นจังหวัดที่โชคดีมากมีทั้งภูเขาแล้วก็มีทั้งทะเลและอากาศมันก็ดีมากด้วยอาหารอร่อยอาหารถูกทุกอย่างอะ perfect ไปหมดก็วิ่งมาตามถนนตามนี้เลยนะฮะอ้าวแป๊บเดียวถึงทะเลแล้วเดี๋ยวเราไปแวะที่หาดคุ้งวิมานกันก่อนอิจฉาคนแถวนี้เหมือนกันนะเนี่ยมีทะเลอยู่ใกล้ๆเลยอ้าวถึงแล้วหาดคุ้งวิมานที่มาของหาดชื่อคุ้งวิมานก็มีครอบครัวอพยพชาวจีนเขาเรือล่มหัวหน้าครอบครัวเขาบอกว่าเกาะไว้เกาะไว้ถ้าเกิดถึงฝั่งเมื่อไหร่นั่นนะคือวิมานของเราก็เลยเป็นที่มาของหาดคุ้งวิมานเล่นกันง่ายๆเลยดูวิวกันดีกว่าโอ้โหหาดมันเงียบสงบมากเลยนะเนี่ยหาดมันก็เป็นแบบเนี้ยที่เห็นตามภาพเลยนะเดินเล่นทะเลกันหน่อยนึงแหมใส่กางเกงยีนรองเท้าแตะมาเลยนะถ้าเทียบกับหาดอื่นๆที่นักท่องเที่ยวชอบไปกันแล้วหาดเนี้ยสงบมากเลยใครชอบที่ที่คนน้อยๆมานั่งสวีทกับคนรู้ใจที่นี่ใช่เลยคือหาดที่เนี่ยเขาสะอาดมากเลยแล้วคนก็ไม่เยอะเลยถ้ามีเวลาก่อนที่จะไปเนินนางพญาแวะที่นี่สัก 10-20 นาทีก็ได้อยู่ไปสักพักหนึ่งเริ่มอิจฉาคนจันทบุรีแล้วที่มีอยู่แถวเนี้ยอยากได้ที่แถวนี้จังเลยดูสิมีหาดแล้วก็มีถนนกั้นเป็นบ้านเลยอิจฉาจังเลยเอ้ยนั่นอะไรอ่ะเหมือนมีป้ายขายที่ด้วยนะโอ้โหที่ 278 ตารางวาอยากได้จังเลยปัญหาอย่างเดียวเลยคือเอาเงินมาจากไหนเดินดูวิวไปเห็นไอ้นี่มันลูกอะไรเนี่ยหยิบขึ้นมาดูใครรู้ว่าลูกนี้คือลูกอะไรบอกกันด้วยนะจะว่ามันเป็นลูกมะพร้าวก็ไม่ใช่นะเพราะต้นมันเป็นแบบนี้รู้ก็บอกกันทีกลัวไม่มีของกินนะก็จะมีของกินรถเข็นแบบนี้นี่คือจุดแรกที่เราแวะพักนะฮะคุ้งวิมานบรรยากาศมันดีจริงๆนี่ประทับใจเลยนะแต่เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เนินนางพญาขับกันตามทางไปเลยนะถนนเฉลิมบุรพาชลทิศเนี่ยถนนมันดีมากเลยนะอยากให้ทุกคนดูเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเลนจักรยานด้วยนะถ้าเกิดใครขับตรงนี้ก็ระวังระวังจักรยานกันหน่อยนะผมก็เห็นมีคนเขาปั่นอยู่เหมือนกันผมชอบกำแพงหินแบบนี้มากเลยอ่ะมันเท่ดีมากเลยนะนี่ก็อยู่ปูซานเลยนะเนี่ยโอ้โหขับไปเลยฮะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอ้าวถึงแล้วเนินนางพญาเป็นแบบนี้นี่แหละเดี๋ยวจอดรถกันก่อนเลยคือที่จอดรถมันสะดวกมากเลยนะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเนินนางพญาเนี่ยแหละอ้าวจอดกันเข้าไปฮะจอดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารมีอะไรเยอะแยะเลยนะไม่ต้องห่วงนะถ้าหิวก็มีกินแน่นอนไปเดี๋ยวเราเดินข้ามถนนกันไปเลยฮะเราอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วอีกนิดเดียวก็ได้เจอกันแล้วเนินนางพญาเอ๊ะทำไมมันไฟแดงแดงอยู่นั่นน่ะจะข้ามยังไงนะอ้าวลืมไปต้องกดนะฮะใครมานะทุกคนมาที่นี่ต้องกดนะฮะเดี๋ยวรอมันจะไฟเขียวเลยเดี๋ยวเราข้ามกันไปเลยฮะ5 4 3 2โอ้โหเมื่อไหร่ข้ามเอาข้ามได้แล้วนะฮะมาถึงฝั่งตรงข้ามแล้วนะเขาก็จะบอกว่าที่เนี่ยมีที่เที่ยวนะเป็นเจดีย์กลางน้ำหมู่บ้านชาวประมงอยู่ใกล้ๆนี่นะเห็นป้ายแล้วฮะจุดชมวิวเนินนางพญาแต่แดดมันร้อนมากเลยพี่เขาก็เลยหลบแดดไม่ว่ากันเราเข้ากันไปเลยฮะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นลานโล่งๆแบบนี้นะจะบอกว่าลมโคตรเย็นและแดดโคตรร้อนเลยนะฮะแต่ว่ามันสวยจริงๆนะเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าจะมีทางขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นกันไปเลยฮะก็เดินขึ้นไปก็จะมีคนมาเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะผมว่าดีอะบรรยากาศดีจริงๆเดินไปก็สบายๆเลยนะเดินมาปุ๊บนะครับผมเจอเจ้าถิ่นนะถ้าเกิดใครเห็นหมาตัวนี้ทักเขาบอกเขาด้วยนะว่าออก TikTok ของผมนะจะมีพี่เขามานั่งเล่นกีตาร์นะบรรยากาศสบายๆโอ้โหวิวมันสวยจริงๆอะดูดิ มองไปนี่เห็นแบบเส้นขอบฟ้าเลยนะ หาไม่ได้ในกรุงเทพนะเนี่ยป่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนสุดดีกว่าว่ามันจะมีอะไรนะ เดินแบบติด speed เลยมันร้อนมากร้อนจริงๆนาครีมกันแดดต้องเข้าแล้วล่ะแบบนี้นะอ้าวขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะ360 องศานะ ลมมันเย็นนะแต่แดดมันร้อนเหมือนกันเอ้ยดูดิเขามีป้ายเลยเดินไปอ่านกันดีกว่าอ๋อเป็นป้ายเปล่าฮะข้ามไปเลยบรรยากาศที่นี่มันดีมากนะ มีทะเลมีภูเขา มีท้องฟ้า มีถนน มีทุกอย่างแต่ไม่มีเราแล้วถ้าใครโสดนะฮะก็มาตรงนี้ได้เลยนะโอ้โหปูซานก็ปูซานเหอะมีคล้องกุญแจด้วยนะถ่ายรูปกับบรรยากาศนิดนึงดีมากเลยนะครับผมดูบรรยากาศดีๆนี่นะดูดิท้องฟ้าตัดภูเขาตัดทะเลหาแบบนี้ได้ที่ไหนใครบอกว่าหาได้แล้วเจอแบบนี้หน่อยเป็นไงตัดถนนด้วยนะมีไหมเลิกเล่นมุกแล้วดูวิวกันต่อดีกว่าบรรยากาศมันก็มีประมาณนี้จริงๆนะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันสวยแหละอยู่ไปเลย10 นาที 20 นาทีก่อนไปเที่ยวที่อื่นต่อนะโดยสรุปนะฮะถ้าใครมาจังหวัดจันทบุรีนะก็อยากให้มาแวะเนี่ยเนินนางพญาเนี่ยกับหาดคุ้งวิมานเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังเลยนะฮะเที่ยวธรรมชาติกันบ้างเลยเดี๋ยวค่อยไปคาเฟ่กันต่อโอ้โหอากาศมันร้อนกลับมาผมก็เริ่มเห็นกรุ๊ปทัวร์มาลงกันเยอะแล้วนะโอ้โหการท่องเที่ยวประเทศไทยกำลังจะกลับมานะใครมีโอกาสก็แวะมาที่นี่กันนะฮะไปแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะคลิปหน้าผมจะไปไหนกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะใครมีที่เที่ยวที่ไหนแนะนำก็บอกกันมาได้นะจะไปจ้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า